มาถึงนะสาวราศีกันย์ครับแหมมาล้วงลูกล้วงลึกกันไปนะครับเรามาดูกันว่าสาวราศีกันย์เนี่ยนะมีบุคลิกลักษณะเป็นอย่างไรนะครับอ้าวสำหรับข้อแรกเขาบอกว่าสาวราศีนี้นี่นะครับนะเป็นคนที่ช่างเลือกนะครับโอ้โหต้องเลิศเลอเท่านั้นสำหรับสาวราศีนี้นะครับนะและเรื่องอะไรเนี่ยนะฉันเนี่ยถูกอยู่เสมอนะมึงจะมาบอกกูผิดนะกูไม่ยอมว่ากันอย่างนั้นนะสาวราศีนี้ สำหรับสาวราศีกันเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอาจริงเข้าอ่าเขาเรียกว่าเอาจริงเอาจังขึ้นมานะครับก็ต้องจัดได้ว่า นะ เป็นเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับอ่าจัดได้ว่าชนะเลิศอยู่เหมือนกัน สาวราศีนี้เนี่ยเขาเรียกว่านึกว่าตัวเองเนี่ย perfect girl นะเป็นคนที่ perfect นะครับแต่จริงๆมันก็ perfect จริงๆแหละว่ากันอย่างนั้นนะครับ สาวราศีนี้นะมีความซื่อสัตย์อยู่ในนะเออในจิตในใจด้วยนะครับว่ากันอย่างนั้นนะสาวราศีนี้นะครับนะมักถ่อมตัวนะครับแล้วก็มีความเรียบร้อยนะทุกกระเบียดนิ้วนะครับว่ากันอย่างนั้นนะครับมีความเป็นแหมเป็นแม่พระนะอยู่ในจิตในใจนะครับนะเออ แต่ที่ว่าจะเรียกว่าดีหรือไม่ดีเขาบอกว่านะประเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะประเดี๋ยวก็แบบลังลังเลเลโลโลเลเลอันนี้จริงหรือเปล่านะครับนะก็ต้องตอบกันมานะครับในช่องคอมเมนต์นะครับสาวราศีนี้นะมีลักษณะป้ามป้ามเป๋อเป๋อนะครับแม่ว่ากันอย่างนั้นและสาวราศีนี้เนี่ยนะ มีลักษณะนิสัยเป็นนักสะสมตัวยง สำหรับสาวราศีกันนะครับนะจะเรียกได้ว่าก็เป็นสาวนักสู้ด้วยนะครับนะตามตำราเขาก็บอกว่าเป็นคนที่จิตใจดีดีมีความรับผิดชอบในชีวิตถือว่าเยี่ยมนะบุคลิกลักษณะของสาวราศีกันเนี่ยดีทีเดียวนะครับลึกๆแล้วนะครับอ่าสาวราศีนี้ก็มีแอบมีความขี้อายอยู่นะครับนะถ้าคบกันไปแล้วเนี่ยสาวราศีนี้นะครับมักจะมีความอบอุ่นนะครับนะและก็มีความเจ้าระเบียบแอบอยู่ในจิตในใจด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็บอกว่าสาวราศีกันก็เงี้ยแหละนะครับอยากรู้อยากเห็นไปหมดนะครับว่ากันอย่างนั้นนะอ้าวมาดูกันนะครับ ตามตำรานะที่เหลือเขาบอกว่าน่ะสาวราศีกันเนี่ยเป็นผู้ที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อยนะเยือกเย็นและถ่อมตัวนะครับสาวราศีกันเนี่ยนะมักมีกลุ่มดาวรูปนางพญาผู้สง่างามนะเป็นสัญลักษณ์นะครับสาวราศีนี้นะเธอมีบุคลิกที่เนียบมากนะจนหล่อนเนี่ย เขาเรียกว่าเจ้าหล่อนเนี่ยนะก็มีความฉลาดอยู่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าสิ่งดีๆที่เคียงข้าง สาวราศีกันนะครับเขาบอกว่าสีที่ work ที่สุดสำหรับคุณก็คือสีเขียวเข้มนะครับอัญมณีสุดเด่นนะครับ พลอยสีเขียวและมรกตนะครับมีเอาไว้เฮงจัดได้ว่าดีนะครับต้นไม้คู่ชีพนะมีแล้วดีปลูกแล้วรวยปลูกแล้วเฮงก็บอกว่าประเภทสมุนไพรดอกนาซิซัสนะครับนะครับก็ไป search หาเอานะครับสัตว์พาโชคนะต้องมิ้งหรือว่าเม่นยังไงนะครับคงจะหามาเลี้ยงยากนะก็เอาเป็นว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามว่ากันอย่างนั้นนะครับขอบคุณสาวราศีกันย์นะครับทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ